แน่นอนค่ะสถานการณ์ที่ต้องติดตามก็คือเรื่องของฝนฟ้าตลอดจนสถานการณ์น้ำจากอิทธิพลของพายุโซนร้อนเตี้ยนหมู่นะคะซึ่งส่งผลทำให้เกิดฝนตกหนักหลายพื้นที่ของประเทศไทยเราเลยนะคะก็ไล่มาตั้งแต่อีสานเหนือกลางแล้วก็กรุงเทพมหานครและปริมณฑลเองก็ได้รับผลกระทบด้วยเช่นเดียวกันนะคะอย่างที่สุโขทัยค่ะเดี๋ยวเราค่อยๆไล่เรียงกันดูสุโขทัยเนี่ยประกอบกับไปเจอน้ำที่มาจากอ่างเก็บน้ำแม่มอกแล้วก็อ่างเก็บน้ำแม่รำพันล้นสปิลเวย์เนื่องจากฝนที่ตกหนักค่ะก็เลยล้นเข้าพื้นที่อำเภอเมืองสุโขทัยนี่เป็นภาพ
ค่ะ
ของน้ำที่ท่วมเข้ามาที่อำเภอเมืองนะคะอย่างเช่นบริเวณพื้นที่ตำบลบ้านกล้วยแล้วก็ตำบลธานีอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยล่าสุดตอนนี้มวลน้ำก็ยังขยายวงกว้างแล้วก็มีน้ำท่วมสูงหลายจุดด้วยกันค่ะคุณผู้ชมอย่างที่เราเห็นเนี่ยนะคะเป็นตลอดเส้นทางจากสะพานพระร่วงจนถึงวิทยาลัยเทคนิคสุโขทัยระดับน้ำสูงประมาณสัก 20-50 เซนติเมตรค่ะ อีกจุดหนึ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือตรงโรงพยาบาลสุโขทัยนะคะ เพราะว่ามีผู้ป่วยที่มาเข้ารับการรักษาเจ้าหน้าที่ต้องใช้วิธีแบบนี้เลยเอาแผ่นเหล็กมาทำทางเข้าแล้วใช้เรือค่ะที่เห็นเนี่ยคือเอาเรือมารับส่งผู้ป่วยเอามาใช้บริการจากแยกสี่แยกคลองโพนะคะชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนกันทั่วหน้าที่ชุมชนคลองโพแล้วก็ชุมชนวัดคูหาสุวรรณน้ำท่วมบ้านเรือนประชาชนไปกว่า100หลังคาเรือนนะคะบางจุดเนี่ยมีรายงานว่าน้ำสูงทีเดียว 1.50 เมตรก็มีบางจุดต้องใช้เรือในการสัญจรเท่านั้นเนี่ยค่ะใช้วิธีแบบนี้รถไม่สามารถผ่านได้ ส่วนถนนบายพาสค่ะตั้งแต่สะพานโตโยต้าจนถึงสี่แยกคลองโพระดับน้ำสูง50เซนติเมตรนี่ยังลุยมาได้แต่ว่ารถเล็กดูสภาพแล้วไม่น่าจะผ่านได้นะคะ ตรงสถานีขนส่งเฉลิมพระเกียรติประชาชนไม่สามารถจะเข้าไปใช้บริการได้เลยตอนนี้ทางจังหวัดต้องแจ้งเตือนระดับน้ำจะสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องด้วยอย่างที่บอกค่ะเพราะว่าน้ำได้ล้นเข้ามานะคะล้นสปิลเวย์เข้ามาภาพรวมของจังหวัดสุโขทัยตอนนี้ได้รับผลกระทบไปแล้ว9อำเภอ56ตำบล288หมู่บ้านค่ะ